ไหนดูสิ
เมียวเมียว เมียว
เฮ้ย
เมียว
ใครเขียนหนูเนี่ย
มามา
แล้วถ้ามันเอาไม่ออกอ่ะ
ไม่เป็นไรก็เป็นงานแบบนี้ไปโรงเรียน
ไปไต้หวันด้วย
ใช่
ไปโรงเรียน ดีไหมดีไหม แมวร้องไงอ่ะ
แมว แมว แมว
แล้วหนูชอบไหม
ชอบ
งั้นไม่ต้องล้างนะ ไปซีคอนก็ หน้าแบบเนี้ยได้ไหม
เลย
โอเคไหม
ไปแบบนี้เลย
เออไปแบบนี้เลยดีไหมล่ะ
สระผม
ไม่ต้องสระไปแบบนี้แหละ
มามาให้สระบะ
อืมแบบนี้ก็น่ารักดีหน้าเป็นแมวมีหนวดด้วย จมูกเป็นหัวใจ ก็มีหนวด อืม ฮ่า ฮ่า ว้าย
น่ารักไหม
น่ารักดี ไม่ต้องล้างได้ไหมอ่ะ
ได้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 ต้องล้างหน้าก็ได้นะ
โอเคแบบนี้นะ
ขอจุ๊บท้องอ่ะ ขอจุ๊บจุ๊บ